พระไทยหัวใจเขมรออกมาแสดงความกร่าง นะครับ พี่น้อง ทุกท่าน คนไทยและ พี่น้องสปป.ลาวนะครับ คอมเมนต์มาทีว่า สมควรหรือไม่ นะครับ หลายท่านนะครับไม่ว่า คนไทยหรือพี่น้องสปป.ลาว นะครับ น่าจะจำพระองค์นี้ได้ นะครับ หลวงตาสุด นะครับแต่สำหรับตัวผมเรียกไอ้สุดนะครับเพราะว่าไม่ได้มีความนับถืออะไรเลย เป็นพระนอกรีต นะครับปกติแล้วต้องปฏิบัติ อยู่ในศีลในธรรมตามหลัก คำสอนของ พระพุทธศาสนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับ ล่าสุดนะครับ จะ ปิดร้านอาหารคนไทย ทั้งหมด ที่อยู่ในกัมพูชา นะครับ ไปดูตัวอย่างบางช่วงบางตอน จากคำพูดของพระนอกรีต นะครับสุดสุด สุด
เป็นร้านอาหารของ คนไทยที่มาเปิดในกัมพูชา ผมก็ให้เกียรตินะ ผมไม่เคยกลั่นแกล้ง แต่ ถ้าคนไทยยังด่าผมทุกวันทุกวันอยู่อย่างนี้ ร้าน เนี่ยอยู่ไม่ได้หรอกครับ หลายสาขา ในกัมพูชา ปิดตัวลงแน่นอนครับ
นี่หรือครับที่เขาเรียกว่าพระ นะครับ คนคนนี้นะครับ อยู่ได้แต่ที่เขมรผมบอกแค่นี้นะครับอยู่ได้แต่ที่เขมรนะครับ ผมรับรองว่า กลับมาไทยก็คงไม่ได้แล้วไป หาพี่น้องทางสปป.ลาวผมก็คิดว่า ไม่มีใครต้อนรับนะครับสำหรับพระแบบนี้นะครับซึ่งเป็นพระนักเลง นะครับ สร้างอิทธิพลให้ตัวเอง นะครับ ทำอะไรก็ได้ ไม่ถูกต้องนะครับ การเป็นพระต้องละทั้งหมดนะครับละจากกิเลสตัณหาราคะความโกรธความอาฆาต นะครับต้องข้ามกันหมดเลยนะครับเนรคุณ นะครับเป็นพระที่เนรคุณเกิดอยู่ไทย นะครับ แต่หัวใจเขมร ผมถามหน่อยนะครับว่า ชาติไหน รู้แบบนี้เขาจะต้อนรับหรือเปล่า นะครับฝากถึงตาสุดด้วยนะครับ ฝากถึงตาสุด แก่ขนาดนี้แล้วนะครับคิดนะครับ คุณบวชเป็นพระนะครับ คุณบวชเป็นพระนะครับผมแนะนำให้คุณสึก นะครับสึกเถอะ นะครับ ได้โปรดศาสนาพุทธจะได้ไม่ต้องเสื่อม เพราะคุณ นะสุด สึกซะ